สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกับข้าวเฮา ลาบมาเพี้ยขมๆ พี่น้อง ลาบเพี้ยขมๆ เลย ฝีมือป้า
สาย
หยัง <laughs> ก็นั่นแหละ ฝีมือป้า บ่ได้มีแต่ดิบพี่น้อง สุกก็มี ผู้ป้าเพิ่นกำลังโขก กำลังขั่ว ก็แบ่งออกจากนี่แหละ แบ่งออกจากนี่แหละ เอามาขั่วนะก็ได้ แม่น ตอนนี้กำลังแต่งพาข้าวพี่น้อง เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเพิ่นมาเฮือน แม่น โอ้ย อันกระโตกหนึ่งนะ อันดิบนะสี่พุ้นบ่เฮ้ย
บ่ สิเฮ็ดสามพาโตกละ
โตกละสาม
โตกละสอง
โตกละสองนี่มันพอแล้วขนาดนั้นน่ะ
ใส่ละพาเนาะ
หลายอยู่คนน่ะ
เขาเจ้าก็มาสามสี่
เออ พอบ่สามพานี่
อ๋อ
อันนี้สุกพี่น้อง โอ้ย คันว่าสุกนี่ต้องเอาคักๆ หรือบ่บะ ซั่นสิว่าสุกเนาะ คันซำลานี่บ่แม่นสุก เอาคักๆ เลยป้าเพิ่นว่า มีปลาหมึกพร้อมพี่น้อง ลวกปลาหมึก เป็นตาแซ่บอีหลี ตับหวานพี่น้องนี่มึงนี่ ป๊าด ถ้วยนี่หมานตับอีหลี ตับหวาน
เป็นนำคนตักนะ
เออ เป็นนำคนตัก แจ่วบ่พอบ่เฮ้ย เจาะเอา เจาะเอา พอ พอ โดยปะ ยะ ผักอันนี้ ลาบนี่ลาบงัวเลยพี่น้องเอ้ย มาเพี้ยขมๆ นี่งัว ยังเหลืออีกกะละมังหนึ่งพุ้นนะ สาธุ กะละมังหนึ่งเนาะ
ฮะ เอามัน เอาโลดแล้ว พาได้ก็ได้ เอาลาบสุกก่อนบ่
หอมคือบ่ใส่โลด นั่นคือเขาเจ้าอยากกินกับลาบ
ใส่เข้าไป
ว่าที่หมูแดงเขาจะพูด นั่นแหละ
อืม
ผูกแขนแล้วก็กินข้าวแล้วเฮ้ย
ย่อไปปล่อย น้องสาวหล่าย่อไป
เอาเพียนะ
เป็นตาแซ่บเนาะป้าตัวสุกเนาะเพราะว่าเราบ่กินตัวดิบเด้ เรากินตัวสุกเป็นตาแซ่บขนาดเลย
โอ้ย วันนี้แหละวันนี้แหละ
<laughs> ไวขนาดบ่
อยากรู้ว่ามันกินข้าว
ทางนี้สินึ่งข้าวต่อพี่น้องป๊าดโต
งานดองไปได้เลย
งานดองบ่ นึ่
หนึ่งบนมือ
งข้าวไปคืนเขาเจ้าได้ยืมงานยืมงานก็ยืมข้าวเขาเจ้า
จำหนังกิน
กินตัวอะไรแมงวัน ตัวบางปีที่ตามนะ
บัวเขาละไม่ใช่ บัวเขากินละเลย
ตักหมดแล้วบ่ตัวดิบนะป้าตักหมดแล้ว
ตัวสูงนะ
ตัวดิบนั่น
ยัง
เออสงสัยสิได้คั่วนั่นคั่วเอง
เจ้าก็กลัวกินน่ะ
<laughs> เพราะว่าหิวข้าวคือกัน
เอามากลัวทำไม
นั่นแหละ
เอา คั่วอีกก่อนพี่น้อง ตักเอาตัวตับมันเด้อเฮ้ยคั่วน่ะ ตักเอาตับมันคั่ว
เป็นอย่างแม่มันก็สิกลัวทั้งเบิดนี่แหละ
โอ้ยอย่าเพิ่งคั่วหมดได้ตั้งแต่เขาเจ้าบ่พอ
ปะ ก็กินดิบ
เออ
หลายอยู่นี่จ้ะ
มันเป็นตาแซ่บอีหลีล่ะมัน สดเด้เนาะ
เวลาก็มีเม็ดสุก
เออเป็นตาคมอำลำเลย เสียแต่บ่มีบีบีปลอมหมดแล้วบ่ บีบใส่จัก เออนั่นเด้มีอยู่มีอยู่ เอามาบีบใส่หน่อยเฮ้ย
อือพอมาคม
เออบ่แล้วก็สิบีบใส่
ตัวตื่นมาเข้ากับข้าวบแดง บ่ได้เข้าขั้นแว่นพี่น้องเข้าขั้นแว่นก่อน เข้าขั้นแว่นมาเด้อพี่น้อง
อ๋อ พี่น้องนึกว่ามีคนถ่ายทาลิปสติกอีก
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
บ่ ว่าเราทาหน่อยเดียว
ห่วยตื่นมาพันน่ะเข้าขั้นแว่นขั้นนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ล้างหน้าแล้วก็ขึ้นมาลูก ย่านบ่เข้าบ่จุก
หนึ่งเขาหัวเดียวกับสองคนน่ะ
เออ
มาพี่น้องบัดนี้ กินข้าวเช้า
อย่าดำ มา
ร้อนมากินข้าวร้อน มิน มาเลย
มาเถอะ
มากินข้าว
มานี่มานี่เจียม
มันเผ็ดเนาะ
สิมอบไป
กับเชิญกับกิน
เอาแต่ปาก ปิ้งให้ลูกตุ้ย ป้าจะไปกินเขา เด้อโตนักมันนั่นเอาไว้
มาพี่นายนะ
ลุงกินข้าวลุง
มาพาไปกินข้าวแล้วมา
เอาให้สบายต่างๆมากดจกเอาก่อนพี่น้องเลย อ่ะ
เฮ้ยมาดำอยู่เลย
กินบ่แล้ว
เมื่อเช้าเห็นเพชรยกใช้ถังแบตออกบ่
บ่
อากาศถึงเลยบ่
บ่มีนะ เขียนชื่อไปเลย มันหลายคน
เดี๋ยวเขียนชื่อนี่นะ
มีทอดปลานำพี่น้อง
ดูหน่อยถ้ามาอีลำน้ำอีลำน้ำอยู่ อีลำน้ำยังค้างอยู่สุ่มพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีโอกาสไปหากันเนาะ
อืม
อืม หายเสือจังชิ้น
วัดนี้บ่เสือเฮา บ่ถ้าพักขึ้นเพราะว่าเสือโต
อืม ตกลงกันเสือไปเนาะ
แกะเอาแม่ใส่
งงขนาด
ใส่ตัวใดก็ใส่นำ
โอ้ยงงเลย คะแนนมันดีของโตคะแนนมันบ่ดีของเฮาเนาะ
เออว้าว
พี่น้องเอ้ย
กินกันก่อน
อ๋อ อยากกินปลาบ่ เอา
อาหารมา
ตอบหาง
อืม
บ่กิน บ่กินปลาคอ
อืม
บ่ได้เอาบ่วงมัน
อืมเดี๋ยวสองแบบบัว อืมอืม
มันสิกอกัน บ่ได้กินเฮิงเลยแซ่บพี่น้องลาบซีน ยากได้สิได้กินลาบซีนง่ายๆ
มันต้องปากมันขึ้นมา
ตัวน้อยกินกระโหก แนวอื่น
ได้ไหม
มา
ใช้ไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไปเลย ไปนี่อยู่หาเก็บ มือไปเย็นค่ะ
อืมมา
สวายได้เล่นน้ำปลา
อืม
9 โมงเลยมาครับ
ยังไง อ้าวไปหาไปห้าม ยังนี่
ทำงานไหน
โอ้
ลาแล้ว ลาแล้วพี่น้องขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสลาพี่น้อง พอกันคลิปหน้าสบายดี
ปิดเครื่องเนี่ย